เบลทรูท ฮูเวอร์ ชายหนุ่มร่างสูงผมสีดำผิวสีน้ำตาลท่าทางใจเย็น เด็กรุ่น หนึ่งศูนย์สี่ เช่นเดียวกับเอเลน เยเกอร์ ผู้ที่มีความสามารถ skill ต่างๆสูงในระดับ top ๆของรุ่นเลย แต่ด้วยลักษณะนิสัยที่เงียบๆแถมดูท่าทางขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยแล้วก็ดูตามติดไรเนอร์ตลอดก็ทำให้ดูจางๆจนไม่ว่าใครก็คิดว่าแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งเท่านั้นในตอนแรกแถมชื่อตัวละครเนี่ยแม้แต่คนญี่ปุ่นก็เรียกผิดเรียกถูกช่วงแรกๆนี่คนญี่ปุ่นเรียกว่าเบลอะไรสักอย่างสั่งเบลทูธมีบุคลิกที่สุภาพเรียบร้อยดูว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวดูมีความขี้กลัวไม่ค่อยแสดงความเห็นของตัวเองกับคนอื่นและก็ดูไม่ค่อยเป็นที่พึ่งพาจากคนอื่นได้ถึงขนาดตอนหนึ่งที่ไรเนอร์ยังพูดเลยว่าตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ก็มีแค่ตอนนี้นี่แหละที่นายดูพึ่งพาได้และไม่ว่าจะเป็นทั้งในอนิเมะหรือมังงะเบลทูธก็เป็นตัวละครที่มักจะยืนอยู่ข้างหลังคนอื่นเสมอด้วยบุคลิกของเขาที่กระตุ้นให้ตัวเองไม่อยากโดดเด่นหรือแตกต่างจากคนอื่นจึงทำให้เขาดูห่างจากเพื่อนอยู่ก้าวหนึ่งเสมอซึ่งไม่เหมือนไรเนอร์ที่รายนั้นน่ะสร้างอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเคารพและเชื่อถือแต่เบลทูธอ่ะก็ยังเป็นตัวเองอยู่ตลอดไม่เคยเปลี่ยนทั้งในคราบนักรบมาเลหรือทหารเอลเดียในหนังสือ Attack on Titan Character Encyclopedia อาจารย์อิซายามะก็บอกเองว่าเบลโทสอ่ะเป็นนักรบเพียงคนเดียวที่เขาดีไซน์ร่างไททันออกมาก่อนแล้วก็ค่อยดีไซน์ร่างมนุษย์ออกมาโดยอาจารย์เนี่ยก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเกิดไททันมหึมาเป็นคนเนี่ยจะให้เอาเป็นแบบดูท่าทางอ่อนแอแล้วก็ดูว่านอนสอนง่ายจะดีไหมนะและสุดท้ายก็ออกมาเป็นเบลโทสอย่างที่เราเห็นกันในช่วงวัยเด็กเขาเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นนักรบมาเลโดยได้รับหนึ่งในพลังไททันที่อันตรายที่สุดอย่างไททันมหึมาจากการที่เขามีคะแนนดีจากการทดสอบหลายๆจุดโดยเฉพาะการยิงปืนที่ดีเลิศเพียงแต่เราไม่ได้เห็นโอกาสเขาแสดงฝีมือแม่นปืนเท่านั้นเอาเป็นว่าในวัยเด็กเขาเก่งและแกร่งกว่าไรเนอร์เยอะมากแต่ความสัมพันธ์ของเขากับไรเนอร์ในช่วงที่โตขึ้นเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงดีเพราะทั้งคู่ช่วยฟันฝ่าภารกิจจนเกือบจะพาเอเลนกลับมาเลได้เลยด้วยซ้ำคือถึงเบลทูธจะดูเป็นเหมือนลูกน้องที่คอยติดตามไรเนอร์แต่พอต้องลุยเดี่ยวเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีและถึงแม้พ่อหนุ่มคนนี้จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมามากนักแต่ความชอบที่มีให้กับแอนนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะทั้งการแอบคอยมองแอนนี่อยู่ตลอดเวลาไรเนอร์ก็บอกว่าพอกลับบ้านเกิดแล้วอ่ะก็ไปบอกความรู้สึกที่แท้จริงกับแอนนี่ซะเบลทูธก็หน้าแดงเขินอายออกมาก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกันที่แอนนี่ไม่มีบทเลยจนกระทั่งเบลทูธตายนั่นแหละคงเพราะเธอไปทำร้ายแก้วตาดวงใจของคนวาดในช่วงการฝึกบนเกาะพาราดีเนี่ยแรกๆเราจะเห็นท่าทางไม่มั่นใจไม่เด็ดขาดของเบลทูธอยู่บ่อยครั้งครูฝึกซาดิสอ่ะก็บอกว่าเขาเป็นคนที่มี potential แต่ไม่มีความเด็ดขาดในช่วงแรกๆเบลทูธก็บอกกับเอเรนว่าเขาต้องการเป็นสารวัตรทหารเพียงเพราะเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในเมืองถึงจะเป็นคำหลอกลวงแต่ก็ทำให้รู้ว่าเบลทูธเองก็ตระหนักดีถึงความอ่อนแอของตัวเองถึงขนาดเยาะเย้ยตัวเองว่า
僕には自分の意志がない。
ถ้าเขาทำภารกิจล้มเหลวอ่ะเขาก็คงล้มเลิกทุกอย่างที่เขาทำมาแถมยังอิจฉาเอเรนหรืออามินที่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตตัวเองซึ่งก็ทำให้เราเริ่มเห็นปัญหาสภาพจิตใจของเบลทูธในช่วงแรกๆเช่นกัน เบลโทสเนี่ยก็เป็นคนที่นอนด้วยท่าทางประหลาดๆจนเพื่อนๆน่ะแซวอยู่บ่อยครั้งอาจารย์อิซายามะเคยบอกว่าตอนที่เบลโทสนอนด้วยท่าทางประหลาดๆนั้นน่ะเป็นการที่ตัวเขารู้สึกว่า relax จริงๆและบางทีเขาอ่ะอาจจะฝันเห็นอะไรสนุกๆได้แค่ในความฝันเท่านั้นก็แปลว่าชีวิตตอนตื่นของเบลโทสอ่ะก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้เขา relax หรือมีความสุขได้เลยคือจริงๆการนอนท่าประหลาดๆในโลกจริงเราเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากสภาพจิตใจที่เครียดได้เช่นกันมนุษย์ที่ไม่มีความมุ่งมั่นอะไรเลยนั้นมักจะมีนิสัยที่หลีกเลี่ยงการปะทะกับคนอื่นไม่ต้องการแสดงความคิดเห็นของตัวเองเพราะขาดความมั่นใจในตัวเองไม่อยากจะแบกรับความรับผิดชอบเพราะไม่อยากเจอความเจ็บปวดถ้าเกิดผิดพลาดอยากใช้ชีวิตแบบ safe safe ที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและที่สำคัญก็คือจะล้มเลิกหรือยอมแพ้ได้ง่ายมากซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนไม่มีความมุ่งมั่นนั้นอาจจะเกิดจากที่ไม่มีประสบการณ์ที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบหรือพยายามหลีกเลี่ยงหลายๆอย่างเพราะในโลกความจริงเนี่ยยิ่งอุปสรรคมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบการแข่งขันไม่อยากเจอความยากก็อาจจะทำให้ชีวิตไม่พัฒนาได้ซึ่งก็อาจจะเพราะเป็นคนลักษณะ conservative ด้วยที่ไม่ต้องการจะ challenge อะไรใหม่ๆเบลทูธก็ดูเป็นคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นอะไรเลยจริงๆตามที่เขาพูดเองนั่นแหละจนกระทั่งเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาครั้งแรกก็คือตอนที่เขาโดนอาร์มินหลอกว่าแอนนี่โดนทรมานอยู่นะถึงก็ทำให้เบลทูธโมโหจัดแล้วก็ตะโกนว่า
悪魔の末裔が根絶やしにしてやる！
จนทำให้เกิดช่องโหว่และเอลวินก็มาช่วยเอเลนได้ก็ทำให้รู้ว่าเบลโทสอ่อนแอมากในการทำสงครามจิตวิทยาพอต้องต่อสู้กับพวกพ้องเก่าตัวเองก็ทำให้เขารู้สึก conflict ในจิตใจอาจจะไม่หนักเท่าไรเนอร์แต่ก็มีไม่น้อยเช่นกันที่ต้องแบกรับบาปที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้สำหรับเบลโทสในรากลึกเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีและรู้สึกถึงบาปที่ตัวเองได้ก่อไปรวมถึงหลายๆประโยคที่พูดออกมาก็แสดงให้เห็นถึงความเศร้าและความโดดเดี่ยวมากเช่น
誰が人なんか殺したいと思うんだ！謝る資格なんてあるわけない。誰かお願いだ。誰か僕らを見つけてくれ。
สำหรับเบลโทที่เป็นคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นอะไรเลยนั้นวิธีการแก้ก็คือต้องยืนหยัดสู้ต่อไปยอมรับความจริงอันโหดร้ายของโลกถึงแม้จะต้องเจ็บปวดก็ตามเบลโทหลังจากได้พูดกับซีกหัวหน้านักรบมาเลซีกก็บอกว่าพวกนายยังดูลังเลอยู่นะแสดงว่ายังไม่เต็มใจใช่ไหมถ้าจะกลับมาเลเนี่ยต้องเอาพลังไททันส่งต่อให้คนอื่นนะก็ทำให้ทั้งเบลโทและก็ไลเนอร์รู้สึกกลัวขึ้นมาและทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกที่จะต้องสู้ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึง Fight or Flight Response ของมนุษย์ได้ค่อนข้างดี Fight or Flight Response เนี่ยเป็นปฏิกิริยาตอบสนองเมื่อสิ่งมีชีวิตตกอยู่ในอันตรายโดนโจมตีหรือมีภัยคุกคามเพื่อที่จะเอาตัวรอดได้โดยระบบประสาทอัตโนมัติจะควบคุมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมที่จะสู้หรือหนีเช่นถ้าเกิดบ้านไฟไหม้คนที่สู้หรือไฟจะมีอะดรีนาลีนหลั่งออกมาให้วิ่งเร็วขึ้นสามารถยกของหนักได้มากขึ้นแต่คนที่หนีหรือ flight จะกลัวหรือก้าวขาไม่ออกขยับตัวไม่ได้เบลโทที่จริงๆก็แสดงให้เห็นถึงการเลือกที่จะสู้ของเขาตั้งแต่โดนอาร์มินพูดยั่วยุแล้วแต่พอมาโดนซีกพูดแบบนี้ก็ทำให้เขาคิดได้ว่าภารกิจที่เขาต้องทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เขารู้เป้าหมายของตัวเองทำให้เขารู้ว่าเขามีความมุ่งมั่นในชีวิตแถมซีกยังพูดปลอบใจด้วยว่าแอนนี่ยังสบายดีอยู่แหละจึงทำให้เบลโทที่ถึงแม้จะเจ็บปวดเขาก็ยืนหยัดขึ้นสู้ได้ มนุษย์ทุกคนนั้นสามารถเศร้าและเจ็บปวดได้แม้แต่คนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากหรือคนที่แข็งแกร่งมากแต่สิ่งที่ทำให้คนที่แข็งแกร่งและคนอ่อนแอต่างกันนั้นก็คือความสามารถในการฟื้นฟูจากความเจ็บปวดต่างหากที่ทำให้แตกต่างกันเบลทูธที่รู้สึกเจ็บปวดที่หักหลังเพื่อนและคนที่ตัวเองชอบก็ถูกจับไปเขาก็เลือกที่จะยืนสู้กับความเจ็บปวดนั้นถึงโลกนี้จะโหดร้ายแต่ก็ยอมรับมันเจ็บปวดได้แต่ก็ทำให้มันดีที่สุดไปเลยละกันนี่จึงทำให้คนที่ไร้ความเด็ดขาดอย่างเบลโทสก็แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาและไร้ความหวาดกลัวต่อสิ่งใดๆในการต่อสู้กับพวกพ้องเก่าที่เขตชิกันชิน่าไม่ว่าจะเป็นไม่อ่อนไหวต่อคำพูดของอามินมิคาสะโดดมาฟันข้างหลังก็รู้ตัวและพอตอบโต้ได้ก็น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วเบลโทสที่อุตส่าห์สภาพจิตใจแข็งแกร่งและแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็อายุสั้นจากการโดนอามินกินในท้ายที่สุดแต่ก็ถือว่าเขาเป็นตัวละครที่พัฒนาตัวเองไวมากนะจากตอนแรกที่รู้สึกเจ็บปวดที่เปลี่ยนพวกพ้องเก่าให้เป็นศัตรูจนถึงขั้นน้ำตาไหลแต่พอเจออามินคนดีคนเดิมคนนี้บอกว่าแอนนี่โดนทรมานอยู่เบลทูธก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลยและสุดท้ายที่เขตชิกันชิน่าก็กลายเป็นคนละคนไปเลยและถ้าเกิดถามว่าทำไมเบลโทสถึงมาเป็นนักรบมาเลแต่ตั้งแต่เดิมเบลโทสเป็นคนที่อ่อนโยนและเขาก็คงไม่มีความคิดที่จะฆ่าคนอื่นถึงแม้จะถูกสั่งสอนมาตลอดว่าชาวเกาะเป็นปีศาจร้ายแล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นนักรบมาเลซึ่งเป็นภารกิจที่ยังไงก็ต้องฆ่าคนแน่นอนถึงแม้ในเนื้อเรื่องหลักเราจะไม่ได้เห็นการบอกชัดเจนว่าเบลโทสมาเป็นนักรบมาเลทำไมแตกต่างจากแอนนี่ซีกไรเนอร์พีคที่พวกนั้นเห็นชัดเจนเลยว่าทำไมต้องการมาเป็นนักรบมาเลจนกระทั่งก่อนประกาศสงครามของวิลลี่ไทเบอร์แม่ของไรเนอร์กับพ่อของแอนนี่ก็มานั่งคุยกันว่าได้ข่าวว่าฮูเบอร์ซังที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเสียชีวิตไปแล้วนี่และแม่ไรเนอร์ก็ตอบว่าใช่ครอบครัวนั้นได้รับการ support จากมาเลและตัวฮูเบอร์ซังเองก็ดีใจมากที่ลูกของเขาได้อุทิศทุกอย่างให้กับมาเลถึงแม้จะเป็นประโยคสั้นๆแต่ก็ทำให้รู้ว่าเบลทูธเองก็มีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือครอบครัวตัวเองเช่นคนอื่นเช่นกันเบลทูธฮูเวอร์เด็กหนุ่มที่ได้รับภารกิจให้ทำลายกำแพงมาเรียและสุดท้ายก็ตายอย่างน่าสยดสยองและโดดเดี่ยวชะตากรรมอันโหดร้ายนี้เริ่มต้นจากความต้องการที่เรียบง่ายอย่างการต้องการช่วยเหลือครอบครัวตัวเองเท่านั้นเอง